สวัสดีครับ ผมวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็เพิ่งไปได้เครื่องตัดหญ้าต้นนี้มานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับไปเป็นเวลากลางคืนนะครับที่ผมได้มันมา และตอนเช้าวันนี้ผมก็ทำการมาฆ่าหญ้าเจ้าชู้กันเลยนะครับ นี่ครับ คือตัวเครื่อง
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับตัวเครื่องเนี่ย
มีแบต แบตแบตแล้วก็เนี่ยที่ใส่แบตเป็นตัวกรองแบตเตอรี่ แล้วก็คันเร่ง แล้วก็อันนี้ก็คือปุ่มกดค้างปุ่มกดค้างผมไม่กดนะครับ เป็นโรคมันอันตรายสำหรับเด็กอย่างผม
ครับ
แล้วก็แฮนด์ถือ แล้วก็ยาวไปอีกก็คือ อันนี้คือคือตัวกันกันปูนนะครับ ผมแต่ว่าอันนี้ผมผมยังไม่ได้ตัดบริเวณริมตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมผมผมเลยยังไม่ได้เอาลงนะครับ แล้วก็มีตัดตัดเอ็นตัดหญ้าแล้วก็กาดแล้วก็กดหัวเกียร์
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองตัดกันให้ดูกันเลยนะครับ แล้วก็ถ่าย
อ่าเอาละครับ
อืมเครื่องนี้กำลังได้ที่เลยนะครับ
<laughs>
โอเคบึ้ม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 สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ เป็นเพราะว่าวันผมตอนนี้ญาติเจ้าชูเต็มเลยดูหันไปดูฝั่งนู้นสิครับเดี๋ยวผมจะไปตัดตรงนู้นก่อนเลยนะครับ บ๊ายบาย